พี่น้องจ๋า มื้อนี้ลำดวนสิมานำหาไอ้รวย หลังจากที่บ่พ้อกัน 9 ปีพี่น้องจ๋า ลำดวนได้ยินข่าวว่าไอ้รวยเพิ่นอยู่นำหมู่นี่ล่ะ อยู่แถวๆ นี่ มาเบิ่ง มาซอยลำดวนหาไอ้รวย มาลุ้นเบิ่งจ้าว่าสิพ้อไอ้รวยบ่เด้อ ไอ้รวย ไอ้รวยจ้า ไอ้รวย ไอ้รวย รวยสิไปได้รวย
รวยบ่มี
เดี๋ยวต้อง โอเค เอายาให้ปลาไปไหม จ้าเอ๋ ไว้ คนในบ่มีเป็ดสิได้อยู่นำกอกล้วยเนาะ โอ้ย พี่น้อง ไอ้รวย สิเห็นบ่ล่ะคือพี่น้องสิพ้อแล้วว่า ไอ้รวยจ้า ไอ้รวย คือบ่เห็น บ่มีไผจักคน ไอ้รวย โอ้ย พี่น้อง สิได้พ้อไอ้รวยบ่บาดนี่ ตาย ตาย ไอ้รวยจ้า ไอ้รวย เอ้า อุ๊ย พี่น้อง มีคนอยู่ มีคนอยู่นี่ ถามมันก่อน อัน เอื้อย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เอื้อยชื่อว่าจังได
จ้า
เอื้อยชื่อว่าจังไดจ้า
พี่ปุ้ยค่ะ
อ๋อ พี่ปุ้ยบ่จ้า
จ้า
อัน พี่ปุ้ย คือลำดวนได้ยินข่าวว่าไอ้รวยเรามาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้ไหมจ้า
อ๋อ พี่ปุ้ย เราบ่ทันเข้ามาเลยค่ะมื้อนี้แหม
บ่ได้เข้ามา
จ้า จ้า เราสิมาอยู่ เราบ่ทันมา
เอาบ่จ้า แล้วแต่ว่าเรามาแน่นอนแม่นบ่จ้าโอ๊ย
มา มา
ถ้าซั่น อันพี่ปุ้ย คือว่าลำดวนกับมานำหาไอ้รวยตั้งแต่เช้าแล้วหิวข้าว พี่ปุ้ยพอมีอิหยังให้ลำดวนกินบ่จ้า
ได้ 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 เดี๋ยวพี่ปุ้ยกำลังสิตำบักหุ่ง
โอ้ย แม่นบ่จ้า
จ้า ใส่อันเล็บมือนางแหมกินนำกันบ่ซั่น
โอ้ย กิน กิน กินจ้า พี่ปุ้ย ขอบคุณหลายๆ จ้า เดี๋ยวพี่น้อง จ้า เดี๋ยว
เดี๋ยวอีกแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ปุ้ยตำสู่กินเนาะ
โอ้ยจ้า ค่ะ ขอบคุณจ้า พี่ปุ้ย โอเคจ้าพี่น้อง จ้า เดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งนำกันจ้า ใส่ฝีมือเลย หิวข้าวแห้งแห้ง ลำดวนจะกินข้าวแห้ง
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ้ยจัดให้
นี่นะ
แซ่บๆ เนาะถ่ายรวยนะข้าว
แซ่บๆ จ้า แม่นจ้า
ค่ะ
นัวๆ เลยจ้า นัวๆ เลย
ไปทางไหนบุ้ยรวยก็ได้ แต่เดี๋ยวก็ละมาดอก เดี๋ยวก็มา
แต่ว่าเราอยู่นี่แน่นอนบ่จ้า
อยู่ค่ะ อยู่ อยู่ เดี๋ยวเราก็มา
เรามีเมียไป
โอ้ย เราสิมีเมียไผผู้ใดสิมาเอาเราอยู่หั่น
อ๋อ บ่มีอ่ะ บ่มีผู้เอาเราบ่จ้า
จ้า อ๋อ สิไปตรงนั้นล่ะเนาะ
จักแล้ว หนูก็บ่ฮู้ว่าพ่อเราโดดอยู่เด้ มาตามหาเรา เราสิจำหนูได้บ่บุนี่
แสดงว่าน้องลำดวนมักเราตัวสั่นเนาะ
นี่บ่มักสิมาบ่
โอ้ย
นะ ก็เว้าไป ลำดวนอยากอายเด้
แท้ ยังดอกเขาบอกกันสองคนบ่มีใครเห็นเนาะ
บ่มีใครเห็นเป็นว่าบ่สองคน แม่น บ่มีผู้ใดฮู้เนาะ มักแห้ง บ่มักสิมาจังซี่
เปรี้ยวบ่
ฮะ อิหยังเปรี้ยว
ส้มบ่ มักส้มบ่
อ๋อ อันนี้ก็ได้จ้า ว่าแต่แซ่บ จ้า ว่าแต่ได้กินฟรี แซ่บเบิดอะหนูน่ะ
เอาเปรี้ยว เอาสั่นวะ เอาผิดกันเนาะนี่เนาะ
กันเนาะ แม่นจ้า แม่ เอาล่ะ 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 ก็ได้สมคักหลาย
ใส่อีปูน้ำเนาะ
แม่นจ้า แม่น
ดองนี่พี่ปุ้ยดองเองเห็นบ่
แม่น โอ้ย เอาอีหลีนี่ ไอ้รวยเราอยู่นี่อีหลีแม่นบ่ จะบ่ตัวหนูแม่นบ่
อยู่ เดี๋ยวเรากลับมา
เดี๋ยวเรากลับมาแม่นบ่จ้า โอเค นี่เบิ่งได้ดู
ถ่ายจะข้าว เดี๋ยวพี่ปุ้ยสิตำอัน ตำคุ้งใส่ เนี่ย เล็บมือนาง
โอ้ ใส่เล็บมือนาง
โอ้ย
ใส่วะ อิหยัง
ใส่หยัง
ไม่ ยายปุ้ยมีผีหลอกอยู่บนน้ำมันนี่
บ่
บ่เด้
บ่มีดอก
โอ้ยยาเด้พยานเป็นวิทยาบาเด้อเอาจับโคกไห่จับโคกไห่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าท่านได้ใส่ปลาแดกอยู่
ใส่ไปใส่ไป
ใส่ปลาแดกก่อนเนาะ
ผงนัวผงนัวน้ำเด้อบ่ใส่บ่กิน
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
แมน
โอ้
คันบ่เก่งใจสิใส่ห่อหนึ่งเข่า
ย เนาะ ยามมาเขาใส่น้ำล้นจังแซ่บ
แมนใส่แมนโหลด เอาละเอาละหลายเที่ยวแล้วบอกปลาแดก
เดี๋ยวเดี๋ยว ลืม โอ้ยเนาะ
ปลาแดกนั้นหลายรอบแล้วได้เอาแซมละจ้าจังได้แซมใส่มันโหลดเออโอเคโอ้คนคิงลุก
ใส่หลายบ่เนี่ย โอ้ย จักอีหยังสิโลนล่ะเนาะพี่น้อง
ดีแล้วสิบ่ได้
เอาน้ำปลาเขาใส่ไปเขาใส่น้ำปลาไปเขาใส่น้ำปลาแล้วบ่
ใส่แล้วใส่เบอร์สุดแล้ว ใส่แล้ว
โอ้เตี๋ย ตัดน้ำตาลเล็กน้อยบ่เฮา
ฮะแล้วแต่จ้ะเนี่ยได้แซ่บใส่โหลด
มันจะสิมันสินัวอำลำเหมือนนะจังสิบ่เอ้ยหอมบ่
เอาเลย โอ้ยหิวแล้วหิวแล้ว หอมหอมจ้า
หน่อยนึงเนาะ
จ้าจ้าเอาตามนั้นเลยจ้า
ใส่หลายมันสิเค็ม
เอามันสิเค็มเนาะคนทางไหนคือบอกเค็ม คนใส่จ้ะคนละเอียดบอก
ละเอียด จ้า
เอาไปเลยเอ็ดจังสิเป็นคนอยู่หม่องอื่นบ่เป็นคนตัว
บ่
เอาบ่เอา
เป็นแนวอื่น
แต่แนว
เอา
เอา
ใส่
ใส่แบบบ่หลายบ่หลาย
หลายคือใส่หน่อยเฮา
บ่ใส่หลายหรอกพอแล้วบ่เดี๋ยวว่าสิใส่ตีนน้ำ
สำนี่เนาะ สำนี่เนาะ นี่สิหลายโพดสิ
มื้อนี้สิขอกินตีนเน้นๆจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นคนมักตีนจ้ะพี่น้อง
อืม
อุ้ยเสียงไหมโอ้ยทำไมเฮีย โอเคจ้ะ
ลองชิมค่ะ
โอ้ยมือใส่กับประธานของมือขวดพี่น้องโอ้ยอยากเลียหลุดได้ว่าอันในประกอบเนี่ย
เป็นแต่แซ่บเนาะ
ครับอุ้ยหอมหอมพี่น้องจ๋าหอมครับ
โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหลครับพี่น้อง แซ่บป่ะ
เย็บปุ้ยแซ่บขนาดเอานี่ลง
เอาตีนมาตีนมา
กินนะหนุ่มลงเลยปะ
หนุ่มลงเลยหนุ่มเลย จากเขาผู้ใดสิมาอีน่ะ
พี่น้อง ตีนด้วยจ้ะ
สุดยอดแล้วค่ะ
อันนี้มากินตำตีนนะคะ ตีนล้วนๆเล็บมือนางบอกโอ้เล็บมือนางมันจะ
เล็บมือนาง เขาบอกมวนๆอ่ะนะ
เอาไม่สิสนุกเอาไม่สิมวน
บ้านเฮาเขาก็สิว่าตีนเนาะ
แมนจ้าแมนตีนไก่อะไรจ้า มีปุ๋ยเอ้ยขอไปอยากผากเลย
โอ้ ย
แซ่บขนาด โอเคจ้าพี่น้องจ้า
พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งไกลๆนะเบิ่งนะ
ดิ
ตอนซ้อนคนขึ้นคนขึ้น
พี่น้อง
อุ้ยพี่น้องมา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 
นี่ค่ะนี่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 เอ
ค่ะขนาดโอเค้โอเคมามาเอาถาดมาตำเฮ้าเออถาดมาเทเท
ยโอ้ยเฮียโคก โอเคค่ะ
โอเคจ้า อุ้ยนัวขนาด คือใบอุดคือบ่
ได้บ่ค่ะ
บ้าบอกข้อแต่โอเคใบอุด ได้ก็ได้อุดบา เดี๋ยวใส่ถาดใส่ถาด อิ่มน้ำอิ่มเขา
เราอิ่มนะ
แสบหรือกูแสบบุ
โอเค
มาแบบ
เทเลยนะคะ
มาจ้ะ
พี่วุฒิเทเลยนะ
โอ้
บ่เป็นหยังทายต่อได้
อุ้ยพี่น้องจ๋า ค่ะขนาด
นี่
เอาซ่อนซ่อนซ่อนมาปุ๋ยซ่อนมาซ่อนอยู่สละ
สด
ซ่อนมาสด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 นะสดพี่น้องจ๋า คักขนาด มีหอยอีปูหน้าหน่อยด้วยจ้ะ
นี่ค่ะโรยด้วยเม็ดกระถิน
โอ้โห ปุ๋ยเอ้ยคักขนาด มาเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋า
มาค่ะพี่น้องเอาลองสิเบิ่งดูแซ่บบ่ค่ะพี่ปุ้ยตำแซ่บบ่แซ่บบ่ลองเบิ่งดู
มาพี่น้อง ซิมเบิง มาสิลองเบิง
นี่มีผักกระแยงผมเด้
คักขนาด
ผักบักหลาย
พี่น้องจ๋า
จัดเลยค่ะพี่น้อง
จังสี่เลยเด้อจ้ะ
นี่
อือหือ แซ่บครับแซ่บเนี่ยแซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บอีหลีบ่
อือหือ
ลองซิเบิ่งกันนะ
อือหื อ
มันกระดกนี่เด้อ
พูด เป็นยังไงของต่ำแซ่บ
แซ่บ แซ่บครับ
พี่น้องจ๋า แซ่บอีหลี ลำดวนได้หมูเลยพี่น้อง เดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะ
กินไปครับกินไป
อืม
เดี๋ยวไอ้ว่า
อืม อืม นัวครับ งาม
แซ่บบ่ บักเขือ
อือหือ
บักเขือปลูกเองเนี่ยมัน
มา
แซ่บครับ
ขอยังไงด้วยจ้ะ น้อยๆกินว่าเป็น
ตอนนี้ไงด้วยค่ะเนี่ย
งามอืม
แซ่บ แซ่บคัก แซ่บคักพี่น้อง
อืม
บนตอนเนี่ยค่ะ
ควร ครับ ผู้จำก็ได้
ก็ผักกันแย่งแล้วพี่น้องละ
อืม
ผักกาดเท่ากันเนี่ย
ผักมา
ของมัก
ผักสดดีดีพี่น้องจ๋ากรอบแซ่บครับ
ของมักไม่ใช่ปุ้ย ไม่ใช่ปุ้ยมาก
มื้อนี้พี่น้องเป็นบุญขนาดมาตามหาไอ้รวยแต่ว่าได้มาพอยายปุ้ย เพิ่นตำบักหุ่งตำตีนไก่ให้กินแซ่บขนาดพี่น้องจ๋าได้หมูได้หมูพี่น้อง
มืองามให้อีกเยอะ
ได้ได้เนาะบ่เกรงใจเราเด้นี่
ไม่ต้องเกรงใจไม่เลย
<laughs> บ่เกรงใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่เกรงใจแล้ว
เดี๋ยวยายปุ้ยพากินทุกมื้อ
ครับ
ตำบักหุ่งของแซ่บพี่น้อง
อืม
ผักกระแยงเนี่ย ปุ่มได้หลายบำรุงเลือด
เดี๋ยวถามนะ ไอ้รวยแล้วมาอยู่นี่แล้วมาเห็นอีหยัง
เฮ้ยก็มานั่งเล่นนั่งคุยนั่ง เบิ้งกบเบิ้งเขียดนั่นแหละเรามา
บ่ อืม
เนี่ย
คนบ่มีลูกบ่มีติ
ปล่อยไว้อะเนาะ
อืม
ปล่อยกบปล่อยเขียดไว้ปล่อยปลาไว้แล้วก็มาเบิ้ง
อืมใครอยากมาแล้วก็ให้กินมันบ่
แม่นค่ะได้มาแล้วก็ต้มกบต้มปลาสู้กินแหละ
อืมโอ้ยลำดวนอย่าปล่อยด้วยได้บ่ได้พอโดน
เดี๋ยวเราก็มา
สิเป็นจังใดบ่แล้วสิจำลำดวนได้บ่
จักแล้วเนาะ เดี๋ยวก็สิมาเดี๋ยวก็สิจำได้อยู่ติเนาะ
เออ
เฮ้ย
พูด
พี่น้อง
ครับ พี่น้องเอ้ยสิน้อยหนามีให้ปุ๋ยบ่ได้
ผักกระแยง
แล้วกินตีนเดียวลำดวนสิกินสองตีน พี่น้องค่ะเบิ่งเด้อไอ้ปุ๋ยกินตีนเดียวปากแคบๆใส่สู่ปากกว้างๆคือลำดวนได้บอกมาเฮาซองเลยครับ อือหื
ปากกว้างกินได้หลายเนาะ พี่น้อง มันปากกว้างมันกินได้หลายเนาะ
บ่ว่า
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ ปุ้ย โอเคแล้ว แซ่บมากนะขอบคุณสำหรับตำตีนจ้า
ค่ะ
เดี๋ยว ลำดวนว่าลำดวนสิไปหาไอ้รวยตอนกินตำตีนเจ้าแล้ว กินตำมะฮุ่งเจ้าแล้ว รู้สึกมีแห้งแล้วบ่ซั่นเดี๋ยวสิย่านมันค่ำก่อน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวสิเป็นน้ำหาไอ้รวยก่อนมื้อหน้าลำดวนสิมากินข้าวนำยายปุ้ยอีก
โอเค
เด้อมาฝากท้องนะยายปุ้ยเด้อ
ได้ ได้ค่ะได้
แซ่บขนาดเลยยายปุ้ย โอ้ยพี่น้องจ๋าแซ่บขนาดเลยจ้าเดี๋ยวก่อนอื่นลำดวนสิขอบคุณพี่น้องที่มาจากช่องไอเหลือเฟือด้วยจ้าที่มาติดตามหน่อยด้วยจ้าต่อไปนี้หน่อยเฮ็ดYouTube เป็นล่ำเป็นสันแล้วจริงจังแล้วเด้อจ้าสิพยายามลงคลิปให้ดูๆเพราะว่าหน่อยก็สิบ่ค่อยมีเวลาปานใดเพราะหน่อยก็ไปถ่ายละครไปเฮ็ดงานเนาะจ้าคันมื้อใดว่างก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงเนาะจ้า มื้อนี้ ลำดวนมานำหาไอ้รวย แต่ยังบ่ทันได้พ้อไอ้รวย แต่ก็บ่เป็นหยังบ่ทันได้พ้อไอ้รวย แต่ว่าลำดวนก็ได้ หมู่เพิ่มมาอีกคนหนึ่งคือยายปุ้ยลุยแหลกยายปุ้ยลุยแหลกก็เฮ็ดช่อง YouTube แม่นบ่จ้า
แม่นค่ะ
ชื่อช่อง
ยายปุ๋ยลุยแหลกเลยค่ะ
อ๋อยายปุ๋ยลุยแหลกเลยแม่นบ่จ้า
ค่ะ
ส่วนช่องของลำดวนก็สิเป็นช่อง Noiunruen เด้อจ้ากะฝากช่องแน่เด้อจ้าเด้อ
ค่ะ
<laughs> ฝากเขามาก
ดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะคะทั้งสองช่องเลย
แม่น แม่นจ้ะ แม่นจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยว
ช่องยายปุ๋ยลุยแหลกแล้วก็
หน่อยอุ่นเรือนจ้าตามชื่อเลย
ใช่ไหมคะ ค่ะฝากพี่น้องเนี่ยเด้อค่ะ
กะเดี๋ยว แม่นจ้าเดี๋ยวหน่อยฝากติดตามคลิปต่อไปมาเบิ่งค่ะว่าสิพ้อไอ้รวยบ่เด้อจ้าเด้อฝากในเด้อจ้าคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ